สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาทำแกงเห็ดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดเยอะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเป็นหน้าฝนนะครับ เห็ดทาง เชียงใหม่นี่เยอะมากเลยนะครับ วันนี้ผมได้เห็ดมาอีกแล้วนะครับ งวดก่อนครั้งที่แล้วนะครับ ผมทำเห็ดนึ่งจิ้มกับน้ำพริกดำไปนะฮะวันนี้ผมจะมาทำแกงเห็ดนะฮะนี่นะฮะ ได้เห็ด สวยๆมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ว่าแกงเห็ดผมจะใส่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับส่วนผสมของแกงเห็ดนะครับ ก็จะมีนะครับกะปินะครับ กระเทียมนะครับ หอมแดงครับ แล้วก็พริกหนุ่มนะครับ สี่ตัวนี้ผมจะไปโขลกรวมกันก่อนนะครับ และนี่เป็นเห็ดนะฮะ เสร็จแล้วผมจะใส่ ใบชะพูนะครับ ชะอมครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ เสร็จแล้วผมจะปรุงรสชาติด้วย น้ำปลาร้าครับ น้ำปลานะครับ เกลือครับ แล้วก็มีผงปรุงรสกับชูรสนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการแกง ครับตอนนี้เราล้างเห็ดเลยนะครับ ล้างเห็ดให้สะอาดนะครับ เอา พวก สิ่งสกปรกออกนะครับ เป็นพวกดินนะครับ ต่างๆเล็กๆนะฮะ ครับเสร็จแล้วผมจะหั่นตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาโขลกพริกกันเลยนะครับ ผมใส่พริกเลยนะครับ หอมแดงครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็กะปินะครับ นี่ก็ โขลกไม่ต้องละเอียดนะครับท่านผู้ชม เห็นครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมตั้งน้ำเดือดแล้วครับ เสร็จแล้วผมใส่พริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวล้างครกหน่อยนะ น้ำล้างครกนะฮะใส่เข้าไปด้วย นี่นะครับ น้ำล้างครกนะครับ เดี๋ยวเราตั้งให้เขาเดือดนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะใส่เห็ดนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้น้ำแกงเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เห็ดเลยนะครับเวลาแกงเห็ดอย่าใส่น้ำเยอะนะครับถ้าใส่น้ำเยอะเดี๋ยว น้ำจะเยอะไปนะครับเวลาเราใส่เห็ด แล้วเนี่ยน้ำเห็ดเขาจะออกมาเองนะครับ เสร็จแล้วผมจะใส่ตะไคร้ลงไปแกงกับเห็ดเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะครับ ตอนนี้แกงเห็ดเราเดือดแล้วนะครับผมจะปรุงรสชาติด้วยเกลือนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับเราจะไม่ใส่เยอะนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสชูรสนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้านี่ผมจะใส่เยอะหน่อยนะครับ เสร็จแล้วผมจะใส่น้ำปลานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะครับ อร่อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราปรุงได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับ ตอนสุดท้ายเลยนะครับ ผักแคหรือใบชะพูนะครับแล้วก็ผักชะอมนะครับ ใส่เลยครับ เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน นะครับ หอมนะครับท่านผู้ชม หอมมากเลยครับ ตอนนี้แกงเห็ดเราสุกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราแกงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ แกงเห็ดนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ชิมน้ำก่อนนะครับ น้ำเขาจะเหนียวนิดหน่อยนะครับ ออกนิดหน่อย หวานอร่อยครับ เห็ดดูนะครับ หน้านี้เห็ดอร่อยจริงๆนะครับ1 ปี ครั้งเดียวนะครับ ที่เห็ดนี้จะออกนะครับท่านผู้ชม เราบอกนะฮะท่านผู้ชม อร่อยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เชฟต่างแดนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อร่อยมากครับ